วันอังคารจากประเทศฟินแลนด์ทำงานก่อนนะคะ ลงรถละ Kiitos. ลงรถก็ต้องขอบคุณเขาไม่มืดเลยเห็นไหม ไม่มืดแล้วค่ะ นี่ก็สวย ก็จะ สวยไหมคะ แต่มี snow นิดหน่อย ทางไป ก่อนนะ โรงเรียน snow มันตกเมื่อคืนนิดหน่อย เนี่ย ต้องระวังลื่น สนามกอล์ฟ ไปทำงานก่อนนะคะทำงานอยู่ในโรงเรียน